สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมณเด่นจากช่องชีวิตคิดบวก Positive Life ครับ วันนี้ผมอยากชวนเพื่อนๆ มาทบทวนคำสอนอมตะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างยิ่งครับ นั่นก็คือประโยคที่ว่า จิตใจคือทุกสิ่ง คุณคิดอย่างไร คุณก็จะเป็นอย่างนั้น คำสอนนี้ตอกย้ำให้เราเห็นว่า ความคิดของเราคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งในชีวิตครับ ไม่ว่าเราจะคิดถึงสิ่งใดบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ หรือแม้แต่ในทางกลับกัน คือการคิดถึงความล้มเหลว ความกังวล ความสงสัย สิ่งเหล่านั้นล้วนมีแนวโน้มที่จะปรากฏขึ้นจริงในชีวิตของเรา ตามแรงดึงดูดของความคิดที่เรามีครับ ลองสังเกตดูสิครับ การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยทัศนคติเชิงบวก การที่เราเพ่งสมาธิไปที่สิ่งที่เราอยากสร้างสรรค์จริง ๆ การปลูกฝังความคิดดีๆ ให้กับตัวเองอย่างสม่ำเสมอ สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือรากฐานสำคัญของการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องการเห็นในชีวิตของเราทุกคน หากวันนี้ชีวิตของคุณยังไม่เป็นไปตามที่ฝันไว้ ลองใช้เวลาทบทวนดูสักนิดนะครับว่า ความคิดที่คุณใช้หล่อเลี้ยงจิตใจในแต่ละวันเป็นแบบไหน คุณกำลังให้พลังงานกับความกลัว ความสงสัย หรือคุณกำลังให้พลังงานกับความเชื่อมั่นในตัวเองครับ เพียงแค่เราลองปรับเปลี่ยนความคิดให้สอดคล้องกับเป้าหมาย และสิ่งที่เราปรารถนาในชีวิตจริง ๆ คุณจะเริ่มเห็นเลยครับว่า ประตูแห่งโอกาสจะค่อยๆ เปิดออก และคุณจะเริ่มก้าวไปสู่เส้นทางที่คุณอยากเป็นได้อย่างแท้จริง เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเป็น ทุกอย่างที่คุณมี และทุกอย่างที่คุณจะได้รับในอนาคต มันเริ่มต้นที่ภายในใจของเรานั่นเองครับ หวังว่าคำสอนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจและพลังบวกให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับใครที่อยากรับฟังแนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จ ทั้งในเรื่องการเงิน การพัฒนาตนเอง หรือการสร้างรายได้ออนไลน์ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ชีวิตคิดบวก Positive Life ของผมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ